ครับ สวัสดีครับ จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การเล่นนะฮะนักเตะของกิจกรรม Code Neon นะฮะ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะ มีนักเตะคนไหนที่รู้สึกว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าชอบนะครับสำหรับตัวผมนะฮะ ขอเป็นห้าอันดับแล้วกันนะครับห้าอันดับแรก ก็ที่เหลือก็ ถือว่าเล่นดีครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้รู้สึกว่าชอบนะฮะ เอาสำหรับผมที่ผมชอบนะฮะ จากที่เล่นในกิจกรรมของ อ่า Scouting Camp นะฮะ ตัวนี้เล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาจากความชอบจากในตัวนี้นะฮะเล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองชอบนะฮะ เดี๋ยวจะมาไล่นะฮะ จะมาไล่ทีทีละคนนะฮะ มีใครบ้างนะฮะ ไล่จากมิโตมะก่อนเดี๋ยวค่อยมาเลือกนะฮะว่าผมจะเลือกใครนะฮะในห้าคนนี้ ก็จะมี ไล่จากมิโตมะก่อนความรู้สึกในการเล่นนะฮะ ดูค่าพลังนะฮะในการวิ่งความเร็วนะฮะการเลี้ยงบอลค่อนข้างจะดีนะฮะ แต่พอเวลาเล่นจริงๆแล้วไม่รู้สึกว่า ดีขนาดนั้นนะครับ ยืนตำแหน่งค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคแล้วก็ จ่ายบอล ไม่ไม่ตรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในความรู้สึกเอาก็แบบข้อดีข้อเสียแล้วกันนะฮะ คนต่อมาครับมาเตต้านะครับมาเตต้าสูงตัวสูงนะฮะ ตัวใหญ่เลยนะฮะเท่าที่เล่น ค่าพลัง ไม่เยอะนะฮะแต่ว่า เป็นนักเตะที่โหม่งนะฮะโหม่งดีเปิดโหม่งแล้วโหม่งโอเคนะครับ พลิกตัวไม่ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า แกมม้วนแกมม้วนตัวเข้าไปยิงเนี่ยโอเคนะฮะ จ่ายบอลไม่ตรงนะครับอันนี้ ค่อนข้างจะไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วก็ การเลี้ยงไม่โอเค อ่าในจั่วไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ แต่โดยรวมนี้ผมถือว่าโอเคกับ มาเตต้านะครับ ต่อมานากาตะนะฮะ นากาตะ ยืนตำแหน่งดีครับ วิ่งขึ้นสุดลงสุดครับ ค่อนข้างจะ เป็นตัวที่ เป็น playmaker ที่ดีนะฮะ ในความรู้สึกนะฮะแต่ว่าก็ พลังหมดไวนะฮะเนื่องจากเขาก็วิ่งไปวิ่งมานะครับเนื่องจากเยอะ ส่งบอลดีนะครับ คนต่อมาครับ เปโดนะฮะ ก่อนอันนี้อาจจะอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะ เปโดนะฮะกอนคันเวสนะครับ วิ่งเร็วนะฮะในความรู้สึกนะฮะ คล่องตัวนะวิ่งจี๊ดจ๊าดเลยไปมาเลยนะฮะ ก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าอืม ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ จากการ ดูจากแต้มนะฮะสามร้อยแต้มนี่ก็อืม นะฮะ อ่ะ ต่อมาครับ คนนี้เป็นนักเตะที่น่าจับตามองครับ มาจากบอร์นมัธอายุสิบเก้าปีนะฮะ อ่านว่าอะไรเนาะตัวนี้ <laughs> ก็เป็นนักเตะที่ โดยภาพรวมนะฮะเข้าบอลไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นนักเตะที่ วิ่งไล่วิ่งปะทะดี นะฮะในความรู้สึกนะฮะ แต่ว่า tackle ไม่ไม่โอเคนะครับ ใครที่ชอบอ่าเกี่ยวกับทีมนักเตะอายุน้อยนะฮะ ก็น่าจะเอาไปนะฮะ ไม่ไม่ถึงกับแย่นะครับ ต่อมาประตูนะฮะ อันนี้ประตูจากฟอเรสต์นะฮะ ซิลนะครับแม็กซิล อืม แม็กซิลนี้ออกมาตัดบอลไม่โอเค นะครับ มีลูกปัดนะฮะลูกปัดได้นะครับลูกปัดได้ เปิดบอล จ่ายบอล ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับจากค่าพลังนี่ก็ <coughs> แต่ว่าตัดบอลนะฮะลูกหลุดเดียวตัดบอลเข้าหมดนะฮะ โดนมาแล้ว <laughs> ไม่มี ไม่มีการสามารถจะเซฟได้มันมีประตูคนเดียวครับก็เลย ไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะฮะเอาเฉพาะในกิจกรรมนี้นะฮะ ต่อมาครับทาดิกนะฮะ ทาดิกก็เป็นตัวคล้ายๆกันกับเปโดเมื่อกี้นะ คล่องตัวพอสมควรเลย แต่ว่าของเปโดนี้จะวิ่ง วิ่งสุดวิ่งตลอดนะครับมีความ จุด ไอ เรียกว่าปาดเปรียวนะครับ มีความปาดเปรียว ทาดิกนี้ก็ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ อืมเร็วนะฮะเร็วเลี้ยงดีนะครับ ตัวต่อมาครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ตัวนี้ แฟนๆอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะกับตัวจริงนะฮะ แต่ว่า ในเกมนี้ถือว่า ใช้ได้ครับ ยืนตำแหน่งดีคล่องเลยครับทักษะดีครับแบก แบกในทางขวาที่ผมเล่นนะฮะรู้สึกว่าโอเคนะ ใช้ได้นะครับใช้ได้ ตัวต่อมาครับ วอเลสกาครับ ตอนผมเอาไปเล่นนี่เป็นเล่นเอ่อไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ซี ดี เอ็ม ไล่บอล ไม่เร็วแต่ว่าแกไล่นะครับ ยืนตำแหน่งดีจ่ายบอลแม่นนะครับ ถ้าไปเล่นอ่า ซี เอ็ม น่าน่าจะโอเคกว่านี้นะฮะ แต่ตอนผมไปเล่นเป็นเล่นอ่า ซี ดี เอ็ม นะแกก็เล่นได้นะครับแต่ว่า ไม่ไม่ถึงขั้นว่าแกตัดบอลดีหรือว่าวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ถือว่าในในตัวนี้มันไม่มี ซี ดี เอ็ม นะตอนไปเล่น ผมเป็นเล่นอ่า อ่า สี่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เนโร่ นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมี ซี ดี เอ็ม นะฮะ ต่อมาครับก็จะเป็นอ่ามาเตเอ้ย อ่ามาราโดน่าเป็นมาเตต้าไป มาราโดน่านะฮะมาราโดน่า คล่องตัวครับ เป็นตัวที่ใครๆคิดว่าสัปดาห์แรกน่าจะแลกกันนะครับ ในความรู้สึกก็คือคล่องตัวเร็วนะครับมีความปราดเปรียวกว่าเมสซี่นะครับ เท่าที่จับมา ยิงนี่ไม่ต้องพยายามเลยไม่ต้องคิดว่าจะต้องปั่นอะไรถ้าเอียงเข้ากรอบ กรอบเขตโทษปุ๊บเนี่ย กดยิงเนี่ยโอเคเลย เบียดเสาเข้าเลยไม่เหมือนถ้าเทียบกับมาเตต้านะฮะยิงบทมุมเดียวกันเนี่ย ของมาราโดน่ายิงเข้ามุมนะครับประตูปัดไม่ได้นะครับแต่มาเตต้านี่ปัดได้ตลอดนะครับ สัญชาตญาณกองหน้านี่ มาราโดน่าโอเคกว่านะครับแต่มีข้อเสียก็คือ หมดเร็ว มาราโดน่าหมดนะครับพลังหมดไวนะครับ แต่แกก็เป็นเป็นตัวที่วิ่งเร็วนะวิ่งคล่อง นะครับยิงดี นะครับคิดว่าใน Manager น่าจะเล่น โอเคกว่านะครับ ตัวต่อมาครับ โอซินเฮนครับ โอซินเฮนวิ่งเร็วนะในความรู้สึกเลี้ยงเร็ววิ่งเร็วคล่องตัว ความคล่องนี่ชัดเลยนะฮะ แต่ว่าการไปจบสกอร์ข้างในเนี่ยไม่ ไม่ค่อยโอเคนะฮะ ในความรู้สึก ถ้าเทียบกับมาเตต้าผมว่าเพราะว่าเล่นหน้าคู่กันเนาะ มาเตต้าโอเคกว่าโอซินเฮน แต่ว่าจังหวะเลี้ยงเนี่ย จังหวะส่งจังหวะเลี้ยงโอซินเฮนดีกว่ามาเตต้านะครับ อืม ก็เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่า ก็แรกก็ก็โอเคนะฮะตัวนี้ เป็นกองหน้าที่ใช้ได้อยู่ ทีนี้มาที่มัวครับ บ๊อบบี้มัวครับกองหลัง คนนี้ผมไม่รู้จัก <laughs> แต่ว่า โอ้ tackle นะครับ แม่นนะครับ จังหวะ tackle แม่นครับ คองนี่หลังเอาอยู่เลยครับ ไม่ขี้เหร่เลยบ๊อบบี้มัวนะครับ ตัวไม่สูงครับ ตัวไม่สูงตัว ค่อนข้างจะปราดเปรียว แต่ว่าจังหวะเข้า tackle จังหวะวิ่งเข้าไป tackle เนี่ย แม่นครับ เพราะว่ายืนคู่กันกับ น้องไอ ตัวที่อยู่บอลหมัดนะฮะ ปรากฏว่า คนละแบบเลยครับ แต่ตัวนั้นนี่เข้าไป tackle ไม่แม่นนะครับบ๊อบบี้มัวนี่ได้บอลตลอด นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวตัวหลักนะฮะในแดนหลังเลยที่ที่เล่นนะครับ ใช้ได้เลยนะครับบ๊อบบี้มัว เอาละครับทีนี้จะมา เลือกนะฮะนักเตะห้าอันดับนะฮะ ที่ ถ้าผมจะเลือกนะฮะในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยผมจะเลือกใครนะฮะ เริ่มจากอันดับที่ห้าครับ อันดับที่ห้านะฮะแน่นอนครับ มาราโดน่า ทำไมมาราโดน่าไม่เป็นอันดับที่หนึ่งครับ ไม่ใช่ว่าแต้ม พันห้าแล้วรู้สึกว่าแย่หรืออะไรยังไงนะฮะ เล่นไม่คุ้มหรือว่ายังไง อืม ผมเล่นเมสซี่นะครับกับมาราโดน่านะครับผมก็เลยเทียบกันเพราะว่าส่วนสับ ตัวสูงนะครับ ประมาณกันนะครับแล้วก็ความคล่องความอะไร ผมรู้สึกว่าเล่น เมสซี่เข้ามือกว่ามาราโดน่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พลิกบอลการ เลี้ยงบอลการอะไรนี่ผม รู้สึกว่าผมเล่งของเมสซี่นี่ดีกว่ามาราโดน่านะครับ แก ถ้าไปสาย manager เนี่ยผมว่าโอเคนะครับแต่ว่า ทางด้านการเล่นแบบ head to head เนี่ยผม ผมให้เมสซี่นะครับถ้าถ้าในความรู้สึกนะครับแต่ว่า เขาก็ไม่ได้เทียบอะไรขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่า มาราโดน่าเป็นอันดับที่ห้าแล้วกัน ต่อมาอันดับที่สี่ครับที่รู้สึกว่า เล่นดีครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ขัดใจแน่ๆเพราะว่า ขัดใจหลายคนแน่ๆเลยนะฮะ ไอ้ไอ้นั่นน่าจะเป็นหนึ่งไอ้นี่น่าจะเป็นสองใช่ไหม แต่ผมให้นั่นห้า นะครับไอ้ให้ ไอ้มาราโดน่าห้านะครับให้เทนอเล็กซานโดสี่นะครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะฮะก็ คือดีหมดเลยทักษะนะฮะ มีความเร็วมีการคล่องตัวจ่ายบอลดี คือไม่มีข้อเสียเลยในแดนหลังนะฮะด้านขวานะครับคู่กับบ๊อบบี้มัว บ๊อบบี้มัวนะครับเมื่อกี้เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ เป็นตัวที่หน้าแรกนะฮะหน้าแรกในสัปดาห์แรกนะครับแต่ว่าในความรู้สึกผมให้อันดับเป็นอันดับที่สี่นะฮะ คนต่อมาครับที่ผมรู้สึกว่า โอเคนะฮะ โอเค กำลัง คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นใคร ให้บ๊อบบี้มัวแล้วกันนะครับ บ๊อบบี้มัวก็เป็น หลังอีกคนหนึ่งนะในสัปดาห์แรกนะฮะ ถ้าจะให้เทียบ น้ำมันเนาะ ให้เทียบกับ ฟันไดนะครับบ๊อบบี้มัวนะครับเอาสามคนนะฮะ เอาใครอีกล่ะ สามคนนี้ก่อนแล้วกันนะฮะที่มี โอ วี อาร์ อันเดียวกันนะฮะ ก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นน้ำมันแล้วก็ ฟันไดนะครับบ๊อบบี้มัวก็ น่าจะยังไม่ยังไม่ถึง ทั้งสองคนนั้นแล้วกัน ในความรู้สึกจากคนที่เล่นนะฮะ ก็คิดว่าแลกแลกได้นะครับแลกได้เข้าบอลดีนะฮะ ให้เป็นอันดับที่สามแล้วกัน ต่อมาครับอันดับที่สองครับโอ้มีคนขัดใจแน่ผมว่า อันดับที่สองผมให้คนนี้ครับเปโดครับ ของ กรอาคันเวียตเนี่ยนะครับ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ คล่องครับ คล่องมีความคล่องมีความเร็ว เลี้ยงบอลดีคือรู้สึกในความรู้สึกคือเข้ามือ นะเข้ามือเป็นตัวริมเส้นค่อนข้างจะดี นะครับ นะไม่เทียบกับตัวอื่นแล้วกันผมรู้สึกว่าผมชอบนะในการเล่น อันดับที่หนึ่งครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับมีการ ชมหลุดปากชมเขาไปแล้วด้วยนะฮะ เซอร์ไพรส์ครับคนนี้ นากาตะ นากาตะยืนตำแหน่งดีครับส่งบอล ดีนะฮะผมให้เปิดบอลให้มาเตต้า โมงได้ตลอดเลยนะฮะ เออเป็นคนที่ ปกติผมก็ไม่เปิดโมงนะปรากฏว่าจิ้มลองจิ้มเปิดโมงโมงได้ตลอด มันก็คนที่ส่งก็ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็การวิ่งไปมาของนากาตะนี้ก็คือยืนตำแหน่งดีนะฮะ ส่งบอลแม่นนะครับ ตัวอื่นจะรู้สึกว่าหลุดหลุดการส่ง นะฮะ แต่ว่าของนากาตะคุมเกมดี ก็คือยืนตำแหน่งโอเคเลย แต่เสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือพลังแกหมดนะฮะเพราะว่าแกวิ่งคุมกลางหมดเลยนะฮะ แล้วผมก็ยังฝืนเอาแกมาเป็นตัวเปิดด้วย โอเคครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ รีวิวนะฮะ รีวิวนักเตะนะครับของ Code Neon นะในสัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะ ก็ เป็นยังไงนะก็ติชมกันได้นะครับ ก็ขอบคุณครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ